สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้เราจะมากินเป็นกุ้งเสียบไม้
มาละ
ราดซอสพริกหม่าล่านะคุณผู้ชม ลุยเลยครับผม
อืม
นี่คุณผู้ชม
มันแดงอยู่แล้ว
สี่ตัว
ใช่คนละสองไม้ได้ไหม
น่าจะได้ครับ
นี่ เราราดซอสพริกหม่าล่าเผ็ดๆเลยคุณผู้ชมหอมๆลุยครับ
กินยังไงเนี่ยฉีกกันเนาะ
ยังไงก็ได้นี่พี่แกะไว้แล้ว
มาครับทุกคน นี่ครับผม มาครับ
โอ้ย
นี่
กุ้ง
มาครับ
แดงมากเลยอ่ะ
พริกเผ็ด
ได้อร่อยมาก
เผ็ดแบบอร่อยอร่อย
พี่ผสม3อย่างเลยนะน้ำจิ้ม
เผ็ดหวาน
อะไรบ้างอ่ะ
เอาน้ำจิ้มว่าไม่อยากบอกคุณผู้ชมไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวพูด
ไปทำตามอีกเนาะ
ทำดีได้ทำขายรวยอ่ะสูตรนี้
มันเดี๋ยวเจ๊งเห็นมั้งก็
ขี้โม้จริง ขี้โม้จริงๆเลยทุกคน
พี่โม้ได้ไงมันอร่อยจริงเห็นไหม
อ๋อ
<laughs> แต่ก็ได้ขายก็ขาดทุนแน่นะพี่เกม
พูดอย่างนั้นนะ
กุ้งตัวใหญ่เกินไง
กุ้งตัวใหญ่เกิน
ไม้ละ30
<laughs>
ต้องไม้ละ50
ไม้ละ30เอา
นี่ครับผม
นี่ มาครับคุณผู้ชม
แซ่บมาก
ผักก็มี ผักสลัดมีแตงกวาด้วย
ผมว่าจะให้เด็ดกว่านี้ต้องแบบเอาน้ำจิ้มมาจิ้มด้วย หมาล่าแบบกุ้ยขึ้นเลย
ปุ่นอ่ะอยู่ในถ้วยปุ่นอ่ะ
แล้วล่ะ
พอแล้วอันนี้มันเดี๋ยวมันจะแสบท้องเกินเนาะ
<laughs> เด็ดๆไง
นี่ก็เผ็ด
นี่ก็พอแล้วพอได้พอเด็ด พอได้พอดี
พอได้พอเผ็ด
เผ็ดเกินเนี่ยมันก็จะแสบท้อง หม่าล่าเนี่ยมันจะเผ็ดขึ้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะชาลิ้นเรา
ใช่
ชอบนะผมชอบพริกมาล่า
กุ้งตัวใหญ่ เนาะมันหอม
มันแบบ เวลามันเผ็ดแล้วมันลิ้นชา
นะมั้ยผัก
อืม
ที่เอาสอดไปตั้งใต้ถาดอีกถาดนึง ดึงยากหน่อย
ผักสลัดวันนี้กินไม่อร่อย
เข้ามา อ๋อ
มันยังไงไม่รู้ว่าพี่เกม
มันขมเหรอ
มันบ่คืออ่ะ
มันแบบ เหมือนมันแก่อะ
อ๋อผักสลัดแก่ ยิ่งแก่ยิ่งมันนะพี่ว่า
อ๋อไม่อะ
ใช่เหรอ ยิ่งแก่มันก็ยิ่งแบบ
เหมือนมะพร้าวเนาะคุณผู้ชมยิ่งแก่ยิ่งมัน
เหมือนพี่เกมอะ
เหมือนคนด้วย
ยิ่ง
ลามาจนได้
<laughs> ยิ่งแก่ยิ่งมีประสบการณ์
ใช่
ขอโทษอย่าโดนกล้อง
ตะโกนสลั่นเลย
เฮ้ยประสบการณ์อะไรเหรอประสบการณ์ชีวิต
โอ้ย
ประสบการณ์ชีวิตครับผ่าน
ใช่
เราก็แบบเรายังไม่ผ่านเลยมาเลยเนาะ
ผมยัง เด็กอยู่15อยู่เลย
มาคุณผู้ชม หัวกุ้งครับผม
<laughs> เป็นเรื่อง
เอามาโหเปลี่ยนเรื่องอะไรอะ
นนย่างกุ้งแบบหัวไม่มีมันเลยอ่ะทุกคน
อ้าว
มันหายไหนหมดอ่ะ
มันไม่มีแต่แรกอยู่แล้ว
มีพี่เสียบมีอยู่นะ
<laughs> มันยังหูก็ไอ้กูล่ะ ย่างไปแล้วหนามันออกอ่ะ
เพราะว่าตอนย่างผมไม่ได้เห็นไง
นี่นอน จะกินนะต้องทำอย่างนี้อันนี้เอา
พี่เกมนั่งดูพาอยู่
นี่ต้องทำแบบนี้
อืม
นี่ไม่ต้องดูดหัวเอาทำแบบนี้
ผมชอบหัว
นี่
เนาะครับจะได้
กินทั้งอันเลย
วันนี้มิกไม่เผ็ดเหรอ
ไม่กินง่ายลำก็ไอ
ฮะ ผักสลัดเมื่อกี้พี่เกมไม่เห็นผมยัดผักสลัดละ
ปกตินี่นนนี่สะอึกไปแล้วนะเผ็ดจริงอ่ะ
อันนี้ไม่เท่าไหร่นะผมว่า
ไม่ค่อยได้เนาะ
ใช่
พี่เขาใส่หม่าล่าหมดห่อแล้วเนี่ย
ผมชินแล้วพี่เกม
อาจจะเป็นเพราะแบบผสมหลายอย่างด้วย
แต่วันนั้นอะเผ็ดกว่าวันที่เรากิน มาม่าเผ็ดมาเลเซียกับเกาหลี
อ๋อมาม่ามันเผ็ดอยู่แล้ว
ใช่
ลืมเอาซอสพริกมาม่าเอ้ยพริกมาม่ามาใส่ด้วย
ไม่เอาดีกว่า
จะได้เป็นเผ็ดจริงๆมันหวานนะ
มันจะคือกับไอ้
ใช่มันหวาน
น่าจะอร่อย
ผมลืมรสชาติไปแล้ว
มีแตงด้วยคุณผู้ชมอ่ะ นี่กินแตง
นั่นแหละไปอยู่ต่างประเทศนาน
โหเรา
ไปอยู่อะไรนะพี่เกมที่ว่าดำๆอ่ะ
รัสเซียรัสเซีย
ลอนดอน
ลอนดอนมันมีด้วยประเทศเนี่ย
ที่ว่าดำๆอ่ะ กาหน้าเหรอ
ไม่ใช่ละ
แอฟริกา มาคุณผู้ชม
กลาง
อร่อย
มาครับผม
กลางกลาง
มากกุ้ง
กินกุ้งด้วยกันครับผม
ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะกุ้งหม่าล่าส่วนมากจะเป็น ตำกุ้งสด ยำกุ้ง
ดิบ ส่วนมากของดิบเยอะ
ของสุกก็อร่อยนะของสุกแบบนี้ก็อร่อยทำอร่อยดี
กินได้เยอะกว่าด้วย
นนกินสลัดทั้งหมดหน้าเลยอ่ะ
หมดเลยเหรอ
แม่นกันต้องกินไม่สองอันไหน
โอ้เผ็ด ขอ ผมจะกิน
เจอแล้วตัวกินสลัด
ผมชอบกิน
เรากินแตงเอา
เรากินแตงเอา
ใช่คุณกินแตงกันไปเลย
แต่ดีต่อสุขภาพนะผักนะ สลัด
ผมจะพูดก็ไม่เอาดีกว่ามันเป็นคำที่ไม่ค่อยจะน่าดูเท่าไหร่อ่ะ
มา
อยากกินสลัดอ่ะ เดี๋ยวค่อยคุยครับ
นนท์ได้กินอึ่งยัง
กินไปรอบเดียว ยายต้มให้กินตอนเช้า
ได้กินอึ่งไข่ไหม
ตัวเดียว
ตัวเดียวโอ้โหน่าสงสารจังเลยมาไม่ทัน
สงสารนะพี่เอ็มนะ คราวนี้กินเป็น10นะพี่เอ็ม คืนนั้นก็ไม่ออก
นี่ ต้มสองรอบแล้วเนี่ย
ที่นู่นไม่ออกเลย
ไม่ออกหรือคนหลับมันตาย
ไม่ออกไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย
แม่ก็อยู่แต่ในห้องนะมีเสียงเลย
นอกห้องอ่ะ เอาขาด <laughs> ขาด คุณเริ่มชามาเรื่อยเนี่ย
พี่เกมผักสลัดเอามาอีกแล้วนะ
พอแล้วเปลือง <laughs> แตง แตง
<laughs>
อือฮึ
หัวหลุดเลยอ่ะ
โอ้นนย่างไงไม่รู้หัวหลุด
อ้าว ตกลงคนละกี่ไม้เนี่ยมั่วเลยนะเนี่ย
ผมไม่รู้อะ
จัดไป2ไม้แล้วผมอะ
ไม่เป็นไร คนละกี่ไม้ก็ไม่เป็นไรครับ จะอร่อย
แต่ผมว่าผมน่าจะกินเยอะสุดนะ
นี่เหรอ
อื้อหือ
ไม่มีเดี๋ยวไปย่างใหม่ก็ได้มีเป็น10 โลอยู่นะในตู้
อื้อหือ เขาอิ่มลายคืนนะ
ไปจับมาคืนสิฝนตกอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
จับกุ้งอ่ะ
มันไต่ขึ้นมาเลย
ใช่
กุ้งออกจากรูอ่ะ
จับในฝันไง แต่จริงๆแล้วก็ซื้อเข้ามา
ตื่นมาอีกทีกำอยู่กะ
จับที่ตลาดปุ๊บ จับถุงยางหิ้วมา
<laughs>
ลำเนาะ
อร่อย
น่าจะซื้อมาสัก10
อร่อยสิต้องพูดว่าอร่อย
นะอะไรเนี่ย
ลำเนาะ <laughs> ไปแล้ว
พอพี่พูดกับน้องๆไงไม่ได้พูดกับ
มัน ไปแล้วนิดนึง
ยังไม่ได้พูดกับคุณผู้ชมถ้าพูดกับคุณผู้ชมเนี่ยพูดไทย
อ๋อ อ๋อ
ถ้าพูดกันเองเนี่ยพูดลาว
คุณลาว
บ้าง เป็นมาคำ
เกือบทุกคำ
อื้อหือ
ผมว่าใส่เยอะกว่านี้อร่อยนะ รู้สึกแบบชอบน้ำจิ้ม
นะเมื่อกี้บอกว่าจะเผ็ด
ฮะเอากลัวเผ็ดไง
เมื่อกี้ที่พี่ใส่ ก็บอกว่าจะเผ็ดพี่เลยใส่นิดเดียว
แต่แบบมากินแล้วมันไม่เผ็ดอ่ะ
แต่อร่อยนะนี่ว่า
ไม่เห็นแล้วเนี่ย
อร่อยเลย
น้ำจิ้มอร่อย
แสบหมดแล้วเนี่ยกระพุ้งแก้มลิ้นล้นเนี่ย
อันนี้แบบกำลังเผ็ดอร่อย อุ้ยมีมันด้วย
มิกเปิดโรงเรียนมาไหนอ่ะ
ผมเปิดประมาณ20กว่าๆครับ
เปิดเช้า
28
ก็เปิดเช้ากว่าโรงเรียนผม
เพราะว่าวันเกิดผม25ไงจะเปิดก่อนไม่ได้เพราะว่าผมสั่งผอ.แล้ว
อ๋อ
อ๋อ นี่
ผู้ใหญ่
นายใหญ่มิก
นายใหญ่ระดับโลก
คนใหญ่คนโตไงพ่อ
คนใหญ่คนโตนะครับผมคนอ้วนด้วย
มันโตจริง
โตจริง
นนท์เชื่อไหมนนท์ไม่อยู่นี่พี่เกมไม่แซวพี่อ้วนเลยนะจะบอกให้
เหรอ
ทำไม
นนท์มาปุ๊บพี่เกมไม่แซวพี่อ้วนอย่างเดียวเลย
อ้าวก็มันเปรียบเทียบได้ไงเห็นไหมใช่ไหม
บูลลี่
ไม่ได้บูลลี่มันเป็นความจริง
ก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ครับ
เห็นว่าไอพี่เกมน้ำหนักขึ้นไหมฮะ
ใช่เยอะด้วย
ขึ้นมาเดี๋ยวพี่จะลดแล้วเนี่ย
อะไร 80ใช่ไหม แม่งก็
กลับบ้านไปไอ้
ไปบ้านไป อ้าวหัวไม่กินเหรอ
กินค่อยๆใส่กินทีหลัง
มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคนละตัวสองตัวครับผม
หืม
อร่อยดี ทำเมนูนี้ตั้งนานก็ดีแล้วไม่เคยทำเมนูนี้เลย อร่อยดี
เหมือนจะเคย
เห็นไหม
อันนั้นเป็นหอยหรือเปล่า ผมก็ลืมเหมือนกัน
เดี๋ยวแรกกะว่าเอา แซลมอนด้วยแต่แซลมอนช่วงนี้มันแพง
พูดเคี้ยวเคี้ยวของให้พูดกันนะพี่
กลัวไม่ได้พูดไง
อ๋อ
ทำไมกลัวผมแย่งพูด
กลัวโดนแย่งพูด
หลายคนไงคุณผู้ชม ต้องรีบพูด
มาครับผมของผมตัวสุดท้ายแล้ว
โอ้แม่งมีตามตา
เด้งๆครับ
กินแตงแบบกิน
เด้ง เด้ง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 
บายแล้ว
กินแตงแบบเวอร์
เนี่ย
น่าจะเอาอันยาวกว่านี้มาให้กัดเนาะ
เนาะอันเท่าศอกเนาะ
ใช่
นึกคอเลยบอ
ถึงคอเลยปะ
คอหอยได้นะ
ขอลึกขอลึก
มาครับคุณผู้ชมตัวสุดท้ายท้ายสุดครับผมขอนนเหลืออีกหนึ่งหัว
หอมอ่ะหอมกุ้ง
หมดทุกอย่าง
เกลี้ยงเลยวันนี้เหลือแต่น้ำจิ้ม
หมดทุกอย่างของอร่อยอ่ะ ของอร่อยนี่มันจะมักชอบจะหมดนะครับคุณผู้ชม
จัดไป3ไม้ผมอ่ะ
ฮะ
3ไม้
ก็พอกันนะคนละน่าจะคนละ3ไม้นะครับผมโอเคครับวันนี้อร่อยมากเลยเนาะ
พอเพชร
ถ้าไม่เห็นเผ็ดกัน เผ็ดอยู่คนเดียว
เดี๋ยวต่อไปเมนูต่อไปน่าจะเผ็ดยิ่งกว่านี้นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินกุ้งด้วยกันวันนี้ก็ใส่ซอสพริกหม่าล่านะครับผมเพิ่มความเด็ดความนัวความชาลิ้นนะครับผมวันนี้ก็
แซ่บมาก นัว
โดนใจมากหมด
แต่ชามไม่มาก
พี่ก็ใส่หมดห่อนะ
ชามไม่มากผมว่า
ต้องเช้ามากก็ต้องฉีดยาชาเนาะ ไม่มาชาจริงนะครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องๆในวันต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มุกแปลกบ่อยมากเลยเนี่ย
มีโชคดีมีชัยเข้ามาอีก